สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่น นั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2552 ครับผม ก็ พระบูชาก็อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยครับผม รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นพระบูชานะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับมีขนาดหน้าตัก9นิ้วนะครับผมแล้วก็ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2552 นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยเขามีลักษณะคือว่าตรงฐานพระทิพย์ด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีเขียนว่า พระพุทธโสธรนะครับผมส่วนด้านหลังก็มีเหรียญกลมตาวัดโสธรแปะอยู่นะครับผมในเหรียญก็จะมีรูปหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็มีข้อความเขียนว่าพระพุทธโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมที่เหรียญนะครับส่วนใต้เหรียญก็จะมีข้อความระบุ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็พ.ศ. 2552 นะครับเป็นเลขไทยนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้พระทุกองค์จะมีการต่อโค้ดและก็ run number นะครับผมองค์นี้เนี่ยมีหมายเลข2165นะครับผมโอเค เรามาดูองค์พระกันนะครับผม ครับที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธร ที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2552 นะครับผมแล้วก็รุ่นนี้เนี่ย เท่าที่ทราบเนี่ยมีขนาดหน้าตักจัดสร้างที่วัดโสธรจัดสร้างนะครับมีขนาดหน้าตักตั้งแต่3นิ้ว5นิ้ว7นิ้ว9นิ้วแล้วก็12นิ้วนะครับผม แล้วก็เนื้อที่จัดสร้างก็น่าจะมีเนื้อทองเหลืองเนื้อสามกษัตริย์แล้วก็เนื้อปิดทองนะครับผมแต่เนื้ออื่นนี่ค่อนข้างหายากในตลาดนะไม่ค่อยเห็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็เห็นที่ขนาด5นิ้วกับ7นิ้ว9นิ้วนะครับผมส่วนองค์นี้เนี่ย มีขนาดหน้าตักวัดเข่าถึงเข่าเนี่ย9นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผม ตรงฐานพระทิพย์ด้านหน้าที่ผมเรียนไว้รุ่นนี้ปี 2552เนี่ยเขียนว่าคำว่า พระพุทธโสธรนะครับผม นะครับ เขียนแบบนี้นะครับพุทธโสธร ไม่ซับซ้อนนะครับรุ่นนี้สวยงามมากนะครับ เป็นทองเหลือง ผมชอบแนวนี้นะฮะคือทองเหลืองเรียกหิ้งเดิมนะครับทองเหลืองก็ ท่านจะดูเข้มๆหน่อยนะครับผมแล้วก็มีปิดทอง นะครับมาดูองค์พระด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ไม่ซับซ้อนนะครับมีเหรียญกลมวัดโสธรนะครับ โอเค ที่เหรียญกลมก็ ที่เหรียญกลมนะครับก็เป็นเหรียญของวัดโสธรนะครับมีรูปองค์พ่อพุทธโสธรนะครับผมและใต้องค์พระจะเขียนคำว่าพระพุทธโสธรนะครับแล้วก็วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผม ส่วนใต้เหรียญนะครับก็จะมี ข้อความเขียนว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็มีระบุปีพศที่ทางวัดโสธรจัดสร้างพระบูชานี้ไว้คือพศ เลขไทยนะครับ2552นะครับผม แล้วก็ที่ผมเรียนไว้แต่แรกคือพระรุ่นนี้ทุกองค์เนี่ยมีการตอกโค้ดและ run number นะครับตอกสอเสือแล้วก็หมายเลของค์พระองค์นี้คือเลข165นะครับเป็นเลขไทยนะครับผม วันนี้ก็ถ้ามีอย่างนี้ก็แท้เลยครับไม่ซับซ้อนนะครับ ส่วนนี้ก็ ก้นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค ไม่ซับซ้อนครับรุ่นนี้ดูง่ายนะครับ แต่หาพระสวยๆนะครับยาก นะครับ โอเคครับผม ก็ในเบื้องต้นองค์นี้คงไม่มีอะไรมากนะครับซับซ้อนพอดีก็อยากให้เห็นแล้วก็มีแล้วก็ นำให้ท่านดูนะครับผมแล้วก็ ถ้าใครสนใจ พระเครื่องพระบูชานะครับก็จะดูพระรุ่นอื่นๆของทางร้านผมก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ทาง เพจผมนะครับเพจร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับเข้าดูได้2ทางนะครับก็คือเข้ามาที่ทาง Facebook ของท่านนะครับลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็ได้นะครับก็จะขึ้นนะครับผมหรือ เข้าที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผม หรืออีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็น่าสนใจครับก็คือทาง Post Line Woom นะครับโดยทาง Line นะครับโดยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ Line ID ผม joseph.w joseph.w นะครับ เพิ่มผมเป็นเพื่อนแล้วลองเข้ามาดูที่ Post Line Woom ผมนะครับโจพระโสธร8ริ้วดังนั้นผมก็จะลงทั้งพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพระโสธรไว้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ทาง Line ก็สามารถโต้ตอบกันได้ด้วยนะครับ หรือถ้าจะดูเป็นเพจภาพรวมๆก็แนะนำไปที่ TikTok นะครับ TikTok ก็ชื่อโจพระโสธร8ริ้วเหมือนกันนะครับดังนั้นก็จะเป็นเพจรวมลงทั้งพระเครื่องพระบูชาไว้ในหนึ่งเพจกว้างๆนะครับแล้วก็แต่ละช่องก็ลงถ่ายรูปพระไว้หลายมุมนะครับผมแล้วก็ ส่วนด้านแรกหน้าแรกก็จะเป็นเขียนถึงรายละเอียดของพระนะครับเป็นพระรุ่นไหนปีไหนนะครับผมเนื้ออะไรออกปีไหนนะครับผม ก็เป็นแบบย่อๆนะครับผมแต่ถ้าจะดูองค์จริงแบบนี้ก็ ลองติดตามไปที่ช่อง YouTube ผมนะครับ ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับโดยคุณพิมพ์เข้า YouTube นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าโจพระโสธรก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นคำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับ ก็มีทริคนิดนึงก็คือว่าลองกดไปที่ชื่อร้านผมนะครับผมแล้วก็หาคำว่า playlist นะครับแล้วกดมือไปที่ playlist ว่าใน playlist เนี่ยผมทำหมวดไว้2หมวดคือหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชานะครับถ้าหมวดพระเครื่องผมก็จะลงพระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับหรืออย่างน้อยก็มาพุทธาภิเษกที่วัดโสธรไว้นะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นพระที่เนื้อทองคำนะครับผมเพราะผมเองก็เป็น collector คนหนึ่งเนี่ยเป็นพระทองคำนะครับผมก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ ก็มันแต่ไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับแต่ก็พยายามถ้ามีเจอได้ก็เช่าไว้นะครับก็ชอบเก็บสะสมพระทองคำหลวงพ่อโสธรนะครับผม ส่วนทางหมวดพระบูชาก็จะ ลงพระบูชาไว้นะครับของหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็อย่างหรือหน่วยงานอื่นจัดสร้างแล้วก็พุทธาภิเษกที่วัดโสธรนะครับผมพระบูชาเนี่ยผมก็ลงไว้หลากหลายรุ่นนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่สะสมพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมเป็นคนชอบมากนะเป็นคนแปดริ้วด้วยแล้วก็ชื่นชอบศรัทธาหลวงพ่อโสธรนะครับก็จะเช่าพระบูชารุ่นไหนไม่มีผมก็พยายามจะจัดหาเช่าถ้ามีกำลังเงินได้นะครับผม ก็แล้วก็ในแปดริ้วเองเนี่ยผมเป็น อะไรก็มีชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้วนะครับผมอดีตก็เป็นนายกอบจแปดริ้วก็เป็นประธานนะครับ แล้วก็ผมเองก็เป็นทั้งเลขาและเป็นกรรมการของชมรมนะครับแล้วก็เวลามีการจัดประกวดพระบูชาหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทราผมเองก็เป็นหนึ่งใน3ของกรรมการตัดสินพระบูชานะครับผม ก็ในพระบูชาเองเนี่ย ที่ผมลงไว้ในหมวดพระบูชาเนี่ยผมก็ลงตั้งแต่พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรรุ่นแรกนะครับ ปี 2497 นะครับท่านมีขนาดหน้าตักเดียวคือ5นิ้วนะครับทั้งแบบพศตรงแล้วก็พศโค้งนะครับผมแล้วก็มีพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธร ที่ออกจากวัดโสธรรุ่นที่2นะครับคือปีพศ 2498 ท่านก็มีขนาดหน้าตักเดียวคือ5นิ้วเนื้อทองเหลืองแบบเดียวนะครับ ส่วนพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรรุ่นที่3นะครับที่ออกจากวัดโสธรก็ปี 2503 นะครับแล้วก็ไล่เรื่อยมา 2504 2505 แล้วก็ 2506 นะครับ แล้วก็มี 2508 2509 นะครับผมลงไว้หมดนะครับผมมีวิดีโอลงไว้หมดนะครับเพราะผมมีองค์จริงอยู่ แล้วก็อาจจะลงหลากหลายหน้าตักนะครับอย่างพระบูชาปี 2509 หรือปี 14 เนี่ยก็ ลงไว้หลายหน้าตักนะครับทั้งเนื้อทองเหลืองเนื้อสามกษัตริย์นะครับปี 14 เองก็มีทั้งแบบบล็อกแรกนะครับที่ใช้ตาวัด09นะครับแล้วก็ ใช้ตาวัด09แบบเดียวกันแต่มีตาลักษณะโบแล้วก็มีแบบใช้พศตรงไป 2514 ก็มีนะครับ แล้วก็มีพระที่ออกในช่วงปีพศ 2515 ถึง 2520 นะครับพระพวกนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่า พุทธศิลป์นี่ท่านจะใกล้เคียงกันมากนะครับคือรุ่นแรกๆกับรุ่นทางถึงปี 2520 ที่พุทธศิลป์ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับทางวัดน่าจะใช้แบบแม่พิมพ์เกือบใกล้เคียงเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มีขนาดหน้าตักใกล้เคียงกันนะครับที่เราเรียกแบบบล็อกโบราณนะครับคือมีจัดสร้างทางวัดโสธรจัดสร้างมีเพียงแค่ขนาด3นิ้ว5นิ้ว แล้วก็ประมาณ6นิ้วนะครับคือ5นิ้ว4หุ่นแล้วก็7นิ้วนะครับที่เราเรียกว่า3นิ้วเราก็เรียกว่าขนาดตัก3นิ้ว5นิ้วเราก็เรียกขนาดตัก5นิ้วส่วนที่วัดขนาดหน้าตักได้ 5.4 หุ่น5นิ้ว4หุ่นหรือประมาณ6นิ้วเนี่ยเราเรียกว่าขนาดตัก7นิ้ว แล้วก็ พระที่ขนาดตัก7นิ้วเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นขนาดตัก9นิ้วนะครับ ทางวัดโสธรจัดสร้างแบบนี้จนกระทั่งถึงประมาณปี 2520 นะครับหลังจากนั้นก็มีการจัดสร้างแบบนิ้วจริงหมายถึงว่า3ก็สร้าง3 5ก็สร้าง5นะครับ ก็มี7ก็สร้าง7นิ้วนะครับแล้วก็9 9นิ้วเช่นเดียวกันนะครับแบบรุ่นนี้นะครับแล้วก็ไปมีก็เพิ่มเป็นมี12นิ้วด้วยนะครับผม ส่วนพระบูชาใหม่ๆก็ทยอยลงเรื่อยๆนะครับผมก็มีเพราะว่าถ้าถัดจากทางวัดโสธรเนี่ยที่เป็นรุ่นปี67เนี่ย ก็ถ้าพระรุ่นเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาที่ร้านผมนะเพราะว่าผมก็เป็นคนสะสมก็จะมีหลากหลายรุ่นเช่นเดียวกับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็เป็นปี52ก็ออกมาแล้ว ประมาณ10กว่าปีนะครับ15ปี แล้วก็ถ้าจะเก็บพระก็แนะนำให้เก็บแบบสไตล์นี้นะฮะแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนก็แล้วแต่อันนี้ผมเป็นคนชอบสไตล์นี้คือว่าหมายถึงว่าท่านพอออกจากวัดเนี่ยก็อยู่ในห้องแล้วก็เรากราบไหว้เฉยๆนะครับอาจจะไม่ค่อยได้จุดธูปแล้วก็ห้องจะเป็นห้องปิดนะครับเพราะฉะนั้นทองเหลืองก็จะแห้ง หิ้งนะครับท่านก็จะมีสีก็จะเหมือนแห้งๆแล้วก็สีเข้มเข้มเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นคลาสสิกนะมันทำให้บอกอายุปีนะครับแต่บางองค์ก็อาจจะ กระจ่างใสได้นะครับเพราะบางองค์เขาเก็บตั้งแต่ซีลมาเลยหรือครอบโปะมาก็เป็นไปได้นะครับผมโอเค ก็ในเบื้องต้นก็จะขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ ใครสนใจดูองค์จริงยังไงก็สามารถติดต่อที่มือถือผมก็ได้นะครับที่ 0818607372 นะครับผมหรือดูพระใน Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ผมชื่อวรฤทธิ์เจริญลมนะครับเป็นภาษาอังกฤษ WORARIT CHAROEN แล้วก็ ROM นะครับหรือทางอีก Facebook ที่ผมจะสร้างใหม่ก็คือทางโจพระสธร8ริ้วนะครับผม โอเคก็ งั้นก็ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ผมนะครับร้านพระเครื่องโจพระสธรเมืองแปดริ้ว ทาง TikTok นะครับโจพระสธรแปดริ้วแล้วก็ทาง เพจผมร้านพระเครื่องโจพระสธรเมืองแปดริ้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วไงก็วนฝาก กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ ขอทุกคน โชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับถ้ามีโอกาสมาแปดริ้วก็ มากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับและโบสถ์ก็สวยงามมากนะครับผมแล้วถ้ามีเวลาก็แวะมาพูดคุยกันที่ร้านผมร้านผมก็อยู่ไม่ไกลทางวัดโสธรนะครับที่เมเจอร์11บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีนะครับ